กราบสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็
ครับผมก็สวัสดีเช่นเดียวกันครับยินดีต้อนรับ
คุณแม่ ทุกๆท่านนะครับแล้วก็พี่น้องทุกๆคนนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ผมในฐานะเฒ่าแก่นะครับ
จ้า
ก็จะมา ถือฤกษ์งามยามดีวันนี้เมื่อเช้าไปทำบุญบ้านไปแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เป็นฤกษ์มงคลสำหรับพวกเราทุกๆคนที่อยู่ที่นี้นะครับ
จะมาสู่ขอ
ครับ
ก็เลยจะมาสู่ขอลูกสาว
ลูกสาว
ให้กับ ซัน
ครับ
เป็นลูกเป็นน้องเป็นลูกศิษย์ผมอะไรเงี้ยนะครับก็อยากจะมาขอแล้วก็จะมาบอกกล่าวกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็
ครับครับ
ทุกๆท่านให้รับทราบว่า
ครับ
วันนี้จะมาขอมาสู่ขอลูกสาวครับ
ครับ
ครับ
ให้คุณพ่อรับเอา
ขอคุณพ่อ
ครับนะ
รับไว้พิจารณาครับ <laughs> ครับ
ก็ ยินดีรับเนาะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ขันธ์ห้าเนาะ
ครับ
ที่ คนเรานะครับชาวพุทธที่ ได้ทำพิธีประกอบพิธีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับวันนี้ก็ถือว่า ถูกต้องนะครับ
ส่วน วิธีการจริงๆที่จะแต่งจริงๆคือวันที่ 27 ธันวาคม
27 ธันวาคม
นะครับ 27 ธันวาคม นะครับส่วนจะเป็นที่โรงแรมไหนก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหรือว่าแจ้งได้เลย
พิธีเช้าน่าจะที่นี่เนาะ
พิธีเช้าที่นี่ 27 ธันวาคมที่นี่แล้วก็เลี้ยงงานเลี้ยงคือที่
น่าจะที่โรงแรม
อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนครับ ครับผม
เชิญนั่งข้างบนเลยค่ะเดี๋ยว
อ๋อได้ครับ
เรานั่งข้างล่างกันให้
คุณแม่ คุณแม่นั่งข้างบนเลยครับ
ขอบคุณอาชีพที่มาเป็นเกียรติมาอุตส่าห์มานะคะ
นี่ครับนั่งนี่เลยครับคุณแม่
อาชีพนั่งข้างบนเลยค่ะ
เดี๋ยวพ่อเนาะ
ครับ
พี่ดูนั่งข้างบนเลย
ได้เลยครับ
ไป
นี่ครับเชิญเลยครับ
มาฝั่งนี้
ได้
เอานี้เนาะ
แม่ก็บอกนะแม่ก็บอก
อันไหนฮะอันนี้ฮะ อ๋อ
พี่โมอยาก
ขอแค่นี้เลยง่ายๆครับ
แม่
ไปครับแม่มาครับแม่
พ่อก็อยากอาย
พ่อกับแม่อยู่ที่ พ่อแล้วมีแม่นั่งนี่แม่นั่งนี่ นั่งด้วยกัน นี่ นั่งใกล้ลูกชายด้วยโอเค โอเคเดี๋ยวได้แล้ว พ่อกับพ่อนั่งใกล้กัน
ไปนั่งก็พ่อดอง
ใกล้ๆกัน นั่งใกล้ๆกันจะสวมกับชนะ
กล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม ภาพค่ะ หนึ่งสองสาม ผู้ชายเดี๋ยวจะเป็นดิ่งเนี่ย เป็นแบบว่า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ให้เห็นยายด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
แม่อายุได้เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
คุณนายยังไม่อยู่
กล้องไหนคะกล้องนี้ค่ะบอกแม่หนึ่งสองสาม
ขอรับตั้งลงนะ
พี่เบียร์แอนนับดังๆนะคะ
หนึ่งสอง
ต้องไปยืนตรงนู้นมันถึงจะชัด
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะโอเค แล้วก็พี่ดาว โอเค โอเคค่ะ ไม่กล้าหายใจกันเลยค่ะ
ยิ้มด้วยนะคะยิ้มด้วยนะคะ
ส่งไลฟ์คนกองไหนเนี่ยจริง
อบอุ่นมากจริง
พูดพร้อมกันแล้วแต่7 ธันวา
โอเค โอเค หนึ่ง
เอากล้องใครกล้องใครตรงนี้ถ่ายเป็นวิดีโอ
เออ
แต่
ยี่ แต่ง27 ธันวา
5 6 8นะคะ
มากับแม่เรา
เป็นธรรมเนียม เป็นการลงทุน
ย่างวันนี้
ผล มีกำไรเยอะๆมางั้นเปรียบเทียบกัน เหมือนค้าขายอย่างอื่นนั่นแหละ ถือว่าเป็นประเพณี สาธุสาธุสาธุอยู่ดีไม่แห้งทุกคนนะทั้งน้องๆ FC ทุกคน ที่มาร่วมงานหรือว่า FC อยู่ทั้งบ้านขอ
จ้า
ให้สุขีสุขขังคือกันร่ำรวยโชคหมานสาธุ
สาธุ
ครับ
ต้องไปจำ ไม่เคยครั้งแรกในชีวิตเลย